เคล็ดลับง่ายๆ สร้างอากาศที่ดีภายในบ้าน ต้องดู สวัสดีครับ ผมปั้นถนัดเปิดกับรายการซ่อมบ้าน 101 by Mitsubishi Electric ครับ เพื่อนๆ หลายคนอาจจะอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุข ไม่ได้อยู่ในสภาวะน่าสบายนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือการถ่ายเทอากาศที่ไม่เพียงพอ อาจจะเป็นเพราะว่าในตัวเมืองเนี่ยมีความแออัดบ้านที่อยู่ติดๆกันเนี่ยทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก การจะต่อเติมบ้านหรือจะรีโนเวทเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะครับ บางคนมีงบจำกัดด้วย วันนี้ครับผมมีตัวช่วยอย่างหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆกัน ตามผมมาเลยครับ สำหรับสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยอากาศไม่ถ่ายเท อย่างแรกเลยก็คือทิศทางการวางของตัวบ้านนะครับอาจจะขวางทิศทางลม 2. ปริมาณช่องเปิดที่ไม่เพียงพอนะครับจะนำมาสู่การสะสมของฝุ่นเชื้อราต่างๆนะครับและสำคัญเลยก็คืออาจจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเป็นภูมิแพ้ได้นะครับนี่เลยครับเราเลยต้องติดพัดลมระบายอากาศนะครับเพื่อมาแก้ปัญหาเหล่านี้ครับผม หลักการทำงานของพัดลมระบายอากาศนะครับก็คือนำอากาศเดิมออกและแทนที่ด้วยอากาศใหม่เข้ามานะครับหลายคนอาจจะคิดว่าใช้กับห้องน้ำอย่างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือแม้แต่ห้องครัวได้ครับเพิ่มทริคนิดนึงครับตำแหน่งที่เราจะติดตั้งพัดลมระบายอากาศเนี่ยขอให้อยู่ในตำแหน่งที่ทะแยงมุมกับช่องลมเข้านั่นเองครับ บริเวณพื้นที่ครัวที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นนะครับขณะที่ผมทำอาหารผมก็ต้องเปิดเจ้าฮูดนี่ซึ่งนี่ครับเสียงดังขณะที่ผมทำเสร็จปุ๊บผมก็ปิดแต่สิ่งที่ยังตกค้างอยู่ครับก็คือกลิ่นที่ยังลอยอยู่ตัวช่วยที่ดีนะครับที่จะช่วยให้กลิ่นต่างๆเหล่านี้ได้หมดไปก็คือการติดเจ้าพัดลมระบายอากาศของ Mitsubishi Electric เพิ่มเข้าไปครับทั้งประหยัดไฟและก็เงียบด้วยครับผม นอกจากนี้นะครับ Mitsubishi Electric ยังมีเทคโนโลยีอย่าง Smart Delay Timer คือเจ้าพัดลมเนี่ยจะทำงานต่อถึง 10 นาที หลังจากที่เราปิดสวิตช์แล้วช่วยระบายอากาศหรือกลิ่นเนี่ยที่ยังตกค้างหลังจากเราใช้งานเสร็จ คนที่จะมาใช้งานต่อเนี่ยก็จะไม่ได้เจอกับกลิ่นพวกนี้เลยครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับหลายคนคิดว่าการที่เราเปิดหน้าต่างเนี่ยอาจจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้แล้วแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้พวกแมลงหรือว่าฝุ่นเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ภายในได้นอกจากนี้นะครับถ้าเราเปิดหน้าต่างเนี่ยในหน้าฝนก็จะมีเรื่องของความชื้นตามเข้ามาด้วยซึ่งการติดพัดลมระบายอากาศของ Mitsubishi Electric เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณห้องนอนที่ชั้น2เนี่ยมีการสะสมของความร้อนในช่วงกลางวันไว้มากเลย การที่เราจะกลับมาบ้านปุ๊บแล้วเปิดแอร์ทันทีเนี่ยมันอาจทำให้แอร์ทำงานหนักมาก สามารถแก้ด้วยการเปิดพัดลมระบายอากาศของ Mitsubishi Electric ก่อนสักพักหนึ่งหลังจากนั้นเราค่อยมาเปิดแอร์จะช่วยให้ห้องเนี่ยเย็นเร็วขึ้นแอร์ก็ทำงานน้อยลงด้วยครับ และความพิเศษของพัดลมระบายอากาศ Mitsubishi Electric คือเทคโนโลยี Dual Barrier Coating เคลือบสารบริเวณใบพัด เพื่อลดการเกาะติดของฝุ่นทำให้พัดลมระบายอากาศทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และดูแลรักษาง่ายด้วยครับ ที่สำคัญครับ Mitsubishi Electric ยังใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ ความทนทาน และความปลอดภัยอย่าง Premium Safety มีการเลือกใช้วัสดุไม่ลามไฟและระบบมอเตอร์ที่ตัดไฟอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิสูงเกินด้วยนะครับ รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนเลยครับ อย่าลืมนะครับ เพียงแค่ติดตั้งพัดลมระบายอากาศจาก Mitsubishi Electric ก็สามารถสร้างพื้นที่แห่งความสุขด้วยอากาศดีๆ ให้กับทุกคนภายในบ้านได้แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมปั้นถนัดเปิดกับรายการซ่อมบ้าน 101 by Mitsubishi Electric ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ